สวัสดีค่ะพบกับช่องโหราวาไรตี้และดิฉันแพรวพยากรณ์ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์ดวงรายสัปดาห์ประจำที่ 12-18 ธันวาคม 2565 ให้กับชาวลัคนาราศีกันย์ค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะจะเป็นการพยากรณ์โดยใช้หลักการลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทยค่ะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับฟังได้นะคะ สำหรับชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้ค่ะดาวพุธดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีกันนะคะและเป็นดาวเจ้าเรือนการงานของคุณด้วยได้โคจรเป็นประเข้าสู่ภพพันธุไปอยู่ร่วมกับดาวศุกร์คู่ธาตุน้ำเจ้าเรือนกดุมภะเรือนการเงินและเจ้าเรือนสุภาค่ะ ซึ่งดาวศุกร์นะคะก็โคจรได้มาตรฐานเป็นมหาจักรค่ะ ส่วนดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนพันธุนะคะและเป็นเจ้าเรือนปัตตนิก็ได้โคจรเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในภพปัตตนิเล็งลัคนาราศีกันค่ะ ส่วนดาวอังคารเจ้าเรือนสหัชชานะคะและเป็นเจ้าเรือนมรณะโคจรได้มาตรฐานเป็นประและเป็นราชาโชคอยู่ในภพสุภาของชาวลัคนาราศีกันค่ะ สำหรับในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้นะคะ การงานของชาวลัคนาราศีกันนั้นจะมีความก้าวหน้าค่ะได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงนะคะรวมทั้งได้การสนับสนุนผลักดันจากคนรอบข้างจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะ สัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ดีมากในเรื่องการงานของชาวลัคนาราศีกันเลยก็ว่าได้ค่ะการติดต่อประสานงานการเจรจาต่างๆในสัปดาห์นี้จะได้รับความสำเร็จนะคะ ดังนั้นในสัปดาห์นี้นะคะขอให้ชาวลัคนาราศีกันแสดงพลังความสามารถของคุณออกมาค่ะดึงศักยภาพของตัวเองออกมาให้คนอื่นได้เห็นนะคะ ในสัปดาห์นี้อาจจะมีโครงการใหม่ๆหรือว่ารูปแบบงานใหม่ๆเข้ามาท้าทายคุณต้องรับผิดชอบค่ะสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระวังก็คือข้อผิดพลาดเกี่ยวกับเรื่องของภาษาแล้วก็การ Presentation นะคะแต่ถ้าหากคุณเตรียมตัวมาอย่างดีแล้วก็อย่าได้กังวลใจค่ะเพราะผลลัพธ์จะออกมาดีอย่างแน่นอนค่ะ แต่สิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันต้องระวังในสัปดาห์นี้นะคะให้ระวังลูกน้องบริวารจะนำปัญหาจุกจิกใจมาให้ค่ะหากงานใดที่มีความสำคัญนะคะพยายามทำเองจะดีกว่าค่ะ และก็ระวังในเรื่องของการขับรถด้วยนะคะต้องมีความระมัดระวังด้วยค่ะ ส่วนในเรื่องการเงินของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ที่ดีมากในเรื่องการเงินของคุณเลยก็ว่าได้ค่ะคุณจะหยิบจับทำอะไรนะคะก็เป็นเงินเป็นทองค่ะมีโชคดีในเรื่องของการเงินสามารถหาเงินได้คล่องนะคะ และในสัปดาห์นี้ค่ะมีเกณฑ์จะได้รับเงินก้อนใหญ่ได้รับเงินปันผลหรือว่าผลตอบแทนจากการลงทุนด้วยนะคะ แต่ในเรื่องของรายจ่ายในสัปดาห์นี้ก็ยังคงต้องระวังค่ะเพราะคุณก็มีทั้งรายจ่ายประจำนะคะแล้วก็เป็นรายจ่ายที่คุณต้องรับผิดชอบเพิ่มเติมเข้ามาด้วยค่ะ และอาจจะมีรายจ่ายเกี่ยวกับการเข้าสังคมกับเพื่อนฝูงนะคะดังนั้นในเรื่องของการเงินก็ยังคงต้องพยายามควบคุมค่าใช้จ่ายให้ดีค่ะ ส่วนในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกันในสัปดาห์นี้ค่ะ ดาวพฤหัสบดีเจ้าเรือนปัตตานีนะคะ โคจรเกษตร ได้ตำแหน่งเป็นปัญจมหาบุรุษโยคเล็งกับลัคนาราศีกันนะคะ ชาวลัคนาราศีกันที่ยังโสดค่ะ มีโอกาสจะมีคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคง มีชื่อเสียงเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ มาชอบพอถูกใจกันค่ะ หรือใครที่มีคนคุยๆอยู่แล้วนะคะ ความสัมพันธ์ของคุณนั้นจะมีการพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะ ส่วนคนที่มีคนรักมีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะคะ ความรักของคุณกับคนรักนั้นจะมีความสุขมากขึ้นกว่าช่วงที่ผ่านมาค่ะ คู่ของคนรักจะนำโชคดีโชคลาภในเรื่องต่างๆมาให้นะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ และถ้าคุณชอบคลิปคำพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้โหราวาไรตี้และแพรวพยากรณ์ด้วยนะคะ แต่ถ้าคุณอยากรับฟังคำพยากรณ์จากช่องโหราวาไรตี้ กดติดตามเอาไว้นะคะ เพราะเราจะลงคลิปคำพยากรณ์ให้คุณฟังทุกสัปดาห์ค่ะ